นี่แหละครับ วิทยาลัยผม วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ที่เห็นอยู่เนี่ย ชื่อใหม่นะครับ ส่วนชื่อเก่า คือ วิทยาลัยสารพัดช่างระยอง และนี่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์กรแห่งการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียน ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบโจทย์อุตสาหกรรมในพื้นที่ อี อี ซี โดยวิทยาลัยของผม ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่การประกาศของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยมีชุมชนโดยรอบมากกว่า สามสิบ ชุมชน รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของโรงงานมากกว่า สองพัน นำไปสู่ความร่วมมือของการพัฒนาสังคม ที่อาจารย์และนักศึกษาต้องออกไปบริการให้ชาวบ้านในชุมชน ก็ที่เป็นกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ ถ่ายทอดความรู้จากห้องเรียนสู่การปฏิบัติจริง สร้างงาน สร้างอาชีพให้กับชุมชนได้ดีเลยล่ะครับ ภายใต้อัตลักษณ์ บริการวิชาชีพ สู่ชุมชน และสังคม บนแนวทางความร่วมมือระหว่าง วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง และกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จากหน่วยงานในพื้นที่สู่การพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน หนึ่ง ปี แห่งการพัฒนาของกองทุนไฟฟ้าและชุมชนสู่ความยั่งยืนในการศึกษา จากกาลเวลาของการพัฒนาความร่วมมือของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าและชุมชน ที่พลังสำคัญเบื้องหลังการพัฒนาการศึกษาในยุคใหม่ ด้วยความเข้าใจถึงคุณค่าของการเรียนรู้ และความร่วมมือเพื่อสังคม ในการสนับสนุนวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองในหลายมิติอย่างต่อเนื่องและจริงใจ นำไปสู่การพัฒนาวิทยาลัยในทุกด้าน ด้านที่หนึ่ง ด้านงบประมาณ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ชุมชน และสถานประกอบการ ได้จัดสรรงบประมาณอย่างมีเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา ทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านที่สอง ด้านวัสดุ ครุภัณฑ์ ในโลกของวิชาชีพที่เน้นปฏิบัติจริง การมีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยคือสิ่งสำคัญ ภายใต้ความร่วมมือที่เข้มแข็งที่ได้รับการสนับสนุนวัสดุและครุภัณฑ์ที่จำเป็น ทำให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้จากของจริง ฝึกทักษะได้อย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน การสนับสนุนในด้านหลักสูตร ผู้เชี่ยวชาญ และทรัพยากรต่างๆ และการจ้างครู ผู้สอน ที่ส่งผลให้การเรียนการสอนของวิทยาลัยมีคุณภาพ ทันสมัย และตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบัน ด้านที่ สี่ ด้านพัฒนาทักษะความรู้ เกิดจากทุกภาคส่วนมองไกลกว่าการเรียนในห้องเรียน โดยส่งเสริมกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนได้ลงมือทำจริง ผ่านการอบรม การแข่งขัน การศึกษาดูงาน ทั้งในและนอกสถานศึกษา เสริมสร้างทั้งความรู้และทักษะชีวิต ด้านที่ ห้า ด้านการบริการ การสนับสนุนต่างๆ ทำให้วิทยาลัยสามารถจัดบริการวิชาชีพที่มีคุณภาพ ทั้งงานบริการ งานซ่อมบำรุง งานให้คำปรึกษา งานออกแบบ ที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนและภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่ ด้านที่ หก ด้านการบริการชุมชน วิทยาลัยสามารถออกสู่ชุมชนด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เช่น การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การฝึกอบรมวิชาชีพพื้นฐาน วิชาชีพระยะสั้น ซึ่งช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวิทยาลัยกับชุมชน ด้านที่ เจ็ด ด้านส่งเสริมอาชีพและรายได้ จากการส่งเสริมแนวคิดการเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้ นักเรียนนักศึกษา และประชาชนไม่เพียงได้รับความรู้เท่านั้น แต่ยังสามารถนำความรู้ไปต่อยอดอาชีพ การพัฒนาชุมชน การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ การเป็นแรงงานฝีมือที่พร้อมก้าวสู่โลกอาชีพด้วยความมั่นใจ ด้วยการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าและชุมชน วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองจึงสามารถก้าวสู่การเป็นสถานศึกษาวิชาชีพที่มีคุณภาพ เป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ และเป็นที่พึ่งพาของชุมชนอย่างแท้จริง สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด การดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง เกิดจากความร่วมมือที่เข้มแข็งของกองทุน บ้าน วัด ชุมชน วิทยาลัย นำไปสู่ความสำเร็จในการพัฒนาชุมชน และสังคม ตามภารกิจต่างๆ อาทิ เช่น โครงการให้ทุนการศึกษารายปีเยาวชนในชุมชน จำนวน หก ชุมชน ชุมชนวัดชากลูกย่า ชุมชนชากลูกย่า ชุมชนหนองหวายโสม ชุมชนซอยคีรี ชุมชนห้วยโป่งใน หนึ่ง ชุมชนตลาดห้วยโป่ง โครงการกีฬาสานสัมพันธ์ ส่งเสริมสุขภาพประชาชน ชุมชนซอยคีรี โครงการจ้างครูวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง จำนวน สิบห้า คน โครงการนิลมังกรเซอร์วิสจิตอาสา ซ่อมถึงบ้าน บริการถึงที่อาชีวศึกษา ช่วยประชาชนฝึกจิตอาสา ในเขตพื้นที่ตำบลมาบข่า เทศบาลเมืองบ้านฉาง เทศบาลเมืองมาบตาพุด โครงการสร้างงาน สร้างอาชีพ ชุมชน ชุมชนซอยคีรี ชุมชนวัดชากลูกย่า ชุมชนหนองหวายโสม ชุมชนห้วยโป่งใน หนึ่ง ชุมชนชากลูกย่า และเทศบาลตำบลมาบข่า และนี่คือฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาคนของประเทศ จึงเชื่อมั่นว่าความร่วมมือคือสิ่งสำคัญ ต่อการพัฒนาทักษะ ฝีมือ อาชีพ รายได้ โอกาส ให้กับเยาวชนและคนในสังคม ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาสถานศึกษา ในทุกด้าน โดยเป็นคุณูปการอันทรงคุณค่า สมควรได้รับการยกย่อง เพื่อประกาศเกียรติคุณนี้ไว้เป็นหลักฐานแห่งความดีงาม วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง เชื่อมั่นในคุณค่าของเด็กและเยาวชน